สวัสดีครับผมเอกเมฆาบน คนจากเขื่อนเมฆา วันนี้พบกับพรานไพรชาแนลและนิยายเสียง เพชรพระกาฬสี่ ตอนขุมทรัพย์เพชรพระกาฬ ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วพรานสมิงข้ามสะพานเถาวัลย์ไปก่อนคนอื่นสิ้นสุดปลายสะพานก็คือดินแดนเผ่ากินคนเป็นการเหยียบย่างเข้ามาในดินแดนแห่งนี้เป็นครั้งที่สองทั้งที่เคยรอดชีวิตไปแล้วครั้งหนึ่งเขาไม่เคยคิดจะกลับเข้ามาอีกแต่คำพูดดูถูกของหญิงสาวนั้นทำให้พรานป่าล่องไพรอย่างเขาต้องกลับคืนสู่ดินแดนอันตรายอีกครั้งหนึ่งเสียงกลองของเผ่าคนป่าเสียงไม้กระทบกันอยู่หลังม่านหมอกจางๆเงาร่างดำๆของเผ่าคนป่าค่อยๆปรากฏชัดขึ้นในม่านหมอก และตอนนี้มีเพียงเขาคนเดียวที่ยืนประจันหน้ากับนักรบเผ่าคนป่าแต่ก็ยังดีหมู่คณะข้ามสะพานติดตามมาทันเสียงปืนนัดแรกดังขึ้นจากมือของผู้บวชดนัยทำให้เผ่าคนป่าหยุดชะงักคงจะรู้พิษสงของอาวุธปืนเป็นอย่างดีสุดท้ายพรานเฒ่าเข้ามาเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายส่งนักรบออกมาต่อสู้กันถ้าฝ่ายคนป่าชนะหมู่นายพรานก็จะถอนตัวออกไปและมอบอาวุธทั้งหมดทิ้งไว้ให้เผ่าคนป่าและสุดท้ายคือหญิงสาวหัวหน้าคณะเดินป่าครั้งนี้เมษาเธอจะต้องตกเป็นของคนป่าเช่นกันฟังให้ดีนะพ่อพรานสมิงถ้าฉันไม่ได้กลับออกไปอย่าหวังว่าคุณจะได้เงินค่าจ้างสองล้านที่ฉันรับปากไว้ยังไงเสียครั้งนี้คุณจะต้องชนะนักรบคนป่าคนนั้นให้ได้เข้าใจไหมชีวิตฉันอยู่กับคุณนะแล้วเงินของคุณด้วยชายหนุ่มปลายสายตามองเธอนิดนึงใจลึกๆแล้วอยากจะยอมแพ้เจ้าคนป่าผู้หญิงปากร้ายคนนี้น่าจะมีชีวิตอยู่กับเผ่าคนดงคนป่าถึงจะเหมาะสมกว่าโลกภายนอกส่วนถ้าฝ่ายพรานป่าชนะจะต้องเปิดทางให้ฝ่ายพรานป่าเดินผ่านเผ่ามนุษย์กินคน ไปยังภูเขาลูกที่สามและจะต้องให้เผ่าคนป่านำทางไปที่ภูเขาลูกนั้นด้วยการต่อสู้เริ่มแล้วระหว่างพรานสมิงกับนักรบเผ่าคนป่า สุดท้ายก็ได้ผู้ชนะพรานสมิงจัดการคนป่าลงได้อาศัยที่เป็นนักมวยเก่าและเป็นทหารเก่ามาก่อนนั่นเองจากนั้นเผ่าคนป่าจึงยอมทำตามสัญญา นำทางไปยังภูเขาลูกนั้นแต่การเดินทางเต็มไปด้วยอันตรายเส้นทางสายน้ำที่ผ่านเต็มไปด้วยจระเข้และมีหลายคนเสียทีให้แก่จระเข้ในแม่น้ำสายนั้นในที่สุดหมู่คณะพรานป่าและเผ่าคนป่าก็เดินทางมาถึงต้นน้ำในถ้ำแห่งหนึ่งในถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยจระเข้พรานเฒ่าหันไปคุยกับนักรบของเผ่าคนป่า <laughs> นี่จริงหรือที่ว่าถ้ำนี้มีพวกเผ่าคนป่าเห็นพวกลิงขนหีบสมบัติจากเครื่องบินตกเอามาซุกซ่อนไว้ในถ้ำแห่งนี้นักรบเผ่าคนป่าพยักหน้าเพราะว่าเคยเห็นมากับตาพญาลิงเหล่านั้นมีแต่ตัวใหญ่ๆขนหีบสมบัติจากเครื่องบินตกหลังภูเขาเอาเข้ามาไว้ในถ้ำแห่งนี้เห็นทีจะหลีกเลี่ยงการสูญเสียไม่ได้แล้วล่ะนเรศสมบัติพวกนั้นจะต้องเอากลับคืนเจ้าของที่รออยู่เมษาหญิงสาวหันไปพูดกับเพื่อนสนิทนเรศชายลูกครึ่งพยักหน้ากระชับปืนในมือ
ทุกคนฝ่าฝูงจระเข้เข้าไปถ้าสมบัติอยู่ด้านในจะต้องนำออกมา
แล้วการต่อสู้ระหว่างคนกับฝูงจระเข้ก็เริ่มขึ้นในถ้ำแห่งนั้นการต่อสู้ทั้งสองฝ่ายเป็นไปอย่างดุเดือดแต่ไม่สามารถฝ่าด่านจระเข้เข้าไปได้ซามูไรอสูรกายยักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้นมันคือจระเข้ขนาดใหญ่การที่จะเข้าไปขนสมบัติด้านในออกมาไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ว่าจะเป็นปืนดาบหอกก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยทีเดียวแต่แล้วก็ปรากฏฝูงเสือดาวพุ่งเข้ามาช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้นผู้ที่นำมันมาก็คือหลานสาวคนเดียวของพรานเฒ่า เธอคือปิ่นแก้วเด็กสาวผู้เลี้ยงเสือเธอย้อนกลับมาช่วยเหลือหมู่คณะที่กำลังเข้าตาจนได้ทันเวลาพอดีรอพบกับ เพชรพระกาฬห้าตอนเพชรแห่งอุษาคเนย์ในพรานไพรชาแนลสวัสดีครับ